แผลในช่องปากเกิดได้จากหลายสาเหตุ ในบางครั้งอาจจะมีแผลที่เกิดขึ้นไม่กี่วันแล้วก็หายไปได้เอง แต่บางครั้งจะเป็นอยู่หลายวันและไม่หาย แผลในช่องปากเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น การทานของร้อน ก็จะทำให้เกิดแผลลอกบริเวณเพดานปากได้นะคะ หรือการใช้แปรงสีฟันที่มีขนาดใหญ่เกินไป จะทำให้เกิดการกระแทกเนื้อเยื่อในช่องปากเกิดแผลขึ้นได้ หรือการเปลี่ยนยาสีฟัน อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองจากสารบางอย่างในยาสีฟัน ซึ่งในบางครั้งอาจจะมีอาการแพ้ทำให้เกิดแผลหลุดลอกในช่องปากได้ค่ะ นอกจากนี้การมีพฤติกรรมเคี้ยวกระพุ้งแก้มเวลาเครียดหรือมีความวิตกกังวล ก็อาจทำให้เกิดแผลในช่องปากบริเวณกระพุ้งแก้มตามรอยฟันได้นะคะ หรือการมีฟันที่เรียงตัวไม่ดี อาจทำให้เกิดการกัดกระแทกกับเนื้อเยื่อในช่องปากจนเกิดแผล หรือการใส่ฟันปลอมหลวมที่ไม่พอดีกับสันเหงือก อาจทำให้เกิดการเสียดสีกับเนื้อเยื่อในช่องปาก จนเกิดเป็นแผลได้เช่นเดียวกันค่ะ ในบางครั้งแผลในช่องปากบางประเภท อาจมีสาเหตุไม่ชัดเจน และอาจเป็นซ้ำๆบ่อยๆได้ เช่น แผลร้อนใน โดยส่วนใหญ่ไม่มีสาเหตุที่ชัดเจน แต่มักสัมพันธ์กับความเครียด พักผ่อนน้อย หรือได้รับสารอาหารที่ไม่เพียงพอ มักพบมากในช่วงวัยรุ่นและวัยทำงานตอนต้นนะคะ โดยลักษณะของแผลร้อนในก็คือแผลขอบแดง ยกนูน อยู่ในบริเวณเยื่อเมือกที่เคลื่อนไหวได้ เช่น กระพุ้งแก้ม ลิ้น เพดานอ่อน แผลร้อนในส่วนมากจะเป็นแผลขนาดเล็ก ไม่เกิน หนึ่งเซนติเมตร ซึ่งสามารถหายได้เองภายใน เจ็ดถึงสิบ วัน หรือหากเรามีอาการมากๆ อาจรักษาโดยการทายาเพื่อบรรเทาอาการได้ค่ะ แผลจากเริม มักเกิดซ้ำเวลามีความเครียด พักผ่อนน้อย หรือมีสิ่งกระตุ้น ทำให้เชื้อไวรัสที่อยู่ในปมประสาท ฟื้นตัวเองกลับขึ้นมา ลักษณะของแผลคือจะเป็นแผลเล็กๆ หลายๆ แผลรวมอยู่กันเป็นกลุ่ม และจะมีอาการนำมาก่อน เช่นอาการปวด คัน เจ็บแปลบบริเวณแผล และจะเกิดเป็นตุ่มน้ำใสนำมาก่อน และจะแตกเป็นแผลนะคะ มักพบได้บริเวณรอยต่อบริเวณริมฝีปากกับผิวหนัง หรือหากอยู่ในช่องปาก เราอาจจะไม่ทันสังเกตในระยะที่เป็นตุ่มน้ำใส แต่มักจะเจอเป็นแผลเล็กๆ บริเวณเยื่อเมือกที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ เช่นเหงือก เพดานแข็ง และโดยมากจะสามารถหายได้เอง ภายในระยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันเช่นเดียวกัน และในบางครั้งหากมีอาการเจ็บปวดมากๆ ก็อาจใช้ยาทาเพื่อบรรเทาอาการได้เช่นเดียวกันค่ะ แผลที่มีลักษณะเป็นรอยแดงๆ รอยขาวๆ หรือมีก้อนนูนแปลกๆ แผลลักษณะนี้เป็นรอยโรคกลุ่มหนึ่งในช่องปากที่สามารถเปลี่ยนไปเป็นมะเร็งได้ จึงควรหมั่นสังเกตภายในช่องปากอยู่เป็นประจำ โดยใช้การสังเกตหน้ากระจก ร่วมกับการคลำและการตรวจช่องปากโดยทันตแพทย์ อาจมีอาการหรือไม่มีอาการก็ได้นะคะ โดยลักษณะของรอยโรคนี้สามารถแบ่งได้เป็น สี่ กลุ่ม ก็คือ หนึ่ง เป็นแผลเรื้อรังที่ไม่ดีขึ้นภายใน สอง สัปดาห์ แม้ว่าจะมีการกำจัดสาเหตุออก สอง สามารถเห็นรอยโรคสีแดง หรือสีแดงปนขาวเกิดขึ้นที่เนื้อเยื่อช่องปาก สาม แผ่นฝ้าสีขาว เช็ดไม่ออก บริเวณเนื้อเยื่อช่องปาก และ สี่ เห็นเป็นก้อนในช่องปากหรือที่ลำคอ ซึ่งมีลักษณะแข็งเป็นไต ไม่มีอาการเจ็บค่ะ ลักษณะรอยโรคที่กล่าวไป เป็นลักษณะรอยโรคเสี่ยงมะเร็งช่องปาก ซึ่งอาจเกิดจากปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง การสูบบุหรี่หรือยาเส้น เนื่องจากความร้อนและสารเคมีในควันบุหรี่ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อเนื้อเยื่อช่องปากอย่างต่อเนื่องและเรื้อรัง ส่งผลให้เนื้อเยื่อมีการเปลี่ยนแปลงและกลายเป็นมะเร็งได้ สอง การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อเนื้อเยื่อบุช่องปาก เมื่อถูกระคายเคืองอยู่เป็นประจำ จะทำให้เนื้อเยื่อเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม และอาจทำให้กลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ สาม การเคี้ยวหมากหรือยาเส้น เนื่องจากสิ่งเหล่านี้มีสารก่อมะเร็งปนอยู่ สี่ การระคายเคืองในช่องปาก จากการถูกกระแทกจากสิ่งมีคมอยู่ตลอดเวลา ส่งผลให้เนื้อเยื่อในช่องปากเป็นแผล เมื่อเกิดซ้ำอย่างต่อเนื่องจะกลายเป็นแผลเรื้อรัง เนื้อเยื่อบริเวณนั้นอาจเกิดการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ เช่น ฟันแตก ขอบฟันคม รวมถึงการใส่ฟันปลอมที่หลวมหรือไม่พอดีนะคะ กลิ่นปากเป็นปัญหาสำคัญที่ทำลายความมั่นใจ และส่งผลกระทบต่อผู้คนรอบข้าง สาเหตุสำคัญของกลิ่นปากมักเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่มีอยู่ตามปกติ ย่อยสลายเศษอาหารที่ตกค้างอยู่ตามส่วนต่างๆของช่องปาก ส่งผลให้เกิดกลิ่นเหม็นขึ้น แบคทีเรียที่เป็นต้นเหตุนี้จะมีอยู่ตามปกติในช่องปาก ดังนั้นในบริเวณใดที่มีเศษอาหารตกค้าง แบคทีเรียจะย่อยสลายเศษอาหารทำให้เกิดกลิ่นเหม็นในช่องปากขึ้นได้ บริเวณที่พบการหมักหมมของเศษอาหารได้บ่อย คือบริเวณลิ้น ร่องเหงือก ใต้ขอบเหงือกนะคะ ส่วนอื่นที่สามารถพบได้ก็คือบริเวณที่อุดฟัน ขอบครอบฟันที่ไม่พอดี หรือการเป็นโรคปริทัน เหงือกอักเสบ มีฟันผุรูกว้าง หรือใต้ฐานฟันปลอมชนิดถอดได้ มีเศษอาหารตกค้างในบริเวณดังกล่าว จะเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดกลิ่นปาก นอกจากนี้ปริมาณการหลั่งของน้ำลาย ก็ยังส่งผลต่อการเกิดกลิ่นปากได้เช่นเดียวกันค่ะ สาเหตุของกลิ่นปากสามารถเกิดได้ทั้งภายในและภายนอกช่องปากนะคะ สาเหตุจากภายในช่องปากได้แก่ การมีแผลในช่องปาก เช่นเนื้องอก แผลร้อนใน แผลที่เกิดภายหลังการถอนฟัน หรือแผลที่เกิดจากการผ่าตัดในช่องปาก สาเหตุจากฟันผุเกิดจากเศษอาหารตกค้างและสะสมในรูฟัน ฟันที่ผุทะลุโพรงประสาทฟัน หรือฟันที่มีหนองเกิดขึ้นที่ปลายรากฟัน จะมีเศษอาหารสะสมอยู่ในตัวฟัน ทำให้เกิดกลิ่นปากได้เช่นเดียวกันค่ะ อีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ก็คือการเกิดโรคปริทันหรือโรคเหงือกอักเสบ จะเกิดจากการมีคราบจุลินทรีย์และหินน้ำลายสะสมเป็นจำนวนมาก ซึ่งทำให้เกิดกลิ่นปากได้เช่นเดียวกันนะคะ และในผู้ที่ใส่ฟันปลอม หรือเครื่องมือต่างๆในช่องปาก เช่นใส่เครื่องมือจัดฟัน หรือใส่เครื่องมือกันฟันล้ม และมีการรักษาความสะอาดที่ไม่ดี ก็จะมีการสะสมของเศษอาหารในช่องปาก เกิดเป็นกลิ่นปากได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้การหลั่งน้ำลายน้อย ก็ยังเป็นสาเหตุของการเกิดกลิ่นปากได้เช่นเดียวกัน เนื่องจากน้ำลายจะช่วยชะล้างสิ่งสกปรกออก ถ้าในช่องปากมีการหลั่งน้ำลายออกมามาก ช่องปากก็จะสะอาดมากกว่าคนที่มีการหลั่งน้ำลายออกมาน้อย และน้ำลายจะช่วยลดการบูดเน่าของอาหารที่ทำให้เกิดกลิ่นในช่องปากได้ค่ะ และที่ไม่น่าเชื่อเลยก็คือลิ้นนะคะ ที่สามารถทำให้เกิดกลิ่นปากได้เช่นเดียวกัน เนื่องจากบริเวณโคนลิ้นด้านในสุด จะมีน้ำเมือกในช่องจมูกไหลลงสู่คอ เมื่อแบคทีเรียในช่องปากย่อยน้ำเมือกนี้จะทำให้เกิดกลิ่นปากขึ้นมาได้ ซึ่งภาวะนี้สามารถเกิดขึ้นได้โดยไม่จำเป็นต้องเกิดจากการเจ็บป่วยด้วยโรคนะคะ สำหรับสาเหตุภายนอกช่องปากได้แก่ การสูบบุหรี่ นอกจากจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้สูบและคนรอบข้างแล้ว ยังเป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้สูบเป็นโรคปริทันอักเสบรุนแรงมากขึ้น และกลิ่นบุหรี่ยังตกค้างอยู่ในช่องปาก ผสมกับกลิ่นอื่นๆ ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นเฉพาะตัวขึ้นได้ การรับประทานอาหารบางชนิด เช่นหัวหอม กระเทียม เครื่องเทศ สตอ และแอลกอฮอล์ จะสามารถทำให้เกิดกลิ่นปากได้เช่นเดียวกัน แต่โดยธรรมชาติอาหารพวกนี้เมื่อถูกย่อยหรือถูกดูดซึมไปแล้ว เกิดการขับถ่ายออกมา กลิ่นก็จะหายไปได้เองนะคะ สำหรับการเจ็บป่วยด้วยโรคบางอย่าง ก็อาจจะก่อให้เกิดกลิ่นปากได้ ได้แก่ โรคในระบบทางเดินหายใจส่วนบน เช่น โรคไซนัสอักเสบ ทอนซิลอักเสบ โรคมะเร็งที่โพรงกระดูก หรือโรคในระบบทางเดินหายใจส่วนล่าง เช่น โรคที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร โรคปอดเรื้อรัง วัณโรคปอด มะเร็งปอด หรือโรคของระบบขับถ่ายค่ะ เราสามารถตรวจกลิ่นปากตัวเองได้ จากการแลบลิ้นออกมาแล้วแตะไปที่ข้อมือ จากนั้นปล่อยไว้สักพักให้น้ำลายแห้ง แล้วลองดมกลิ่นที่ข้อมือของตนเองนะคะ ว่ามีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์หรือไม่ สำหรับการจัดการกับกลิ่นปาก สามารถทำได้หลายวิธีนะคะ ได้แก่ ดื่มน้ำมากๆ เพื่อช่วยชะล้างแบคทีเรียออกจากน้ำลาย แปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้ง เช้าและก่อนนอน หรือแปรงฟันทุกครั้งหลังอาหาร และที่สำคัญควรจะมีการแปรงด้านบนของลิ้นด้วยนะคะ เพราะลิ้นของคนเราไม่ได้เป็นผิวเรียบ สามารถเป็นแหล่งสะสมของเชื้อแบคทีเรียได้ ใช้ไหมขัดฟันเพื่อทำความสะอาดซอกฟันอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง ก่อนหรือหลังแปรงฟัน งดอาหารกลิ่นแรง เช่น กระเทียม หอมใหญ่ พริกไทย เนยแข็ง หลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟ หรือเครื่องดื่มอื่นๆที่ทำให้เกิดกลิ่นปาก งดสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พบทันตแพทย์เป็นประจำอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อตรวจสุขภาพช่องปาก หรือเมื่อตัวเองรู้สึกว่าเกิดความผิดปกติในช่องปากนะคะ มนุษย์สามารถมีฟันใช้งานได้ตลอดชีวิต อาจมีการเปลี่ยนแปลงสภาพและสีไปตามการใช้งานไปบ้าง แต่การสูญเสียฟันไม่ใช่เรื่องธรรมชาติ ซึ่งมักมีสาเหตุจากสองโรคหลัก ได้แก่โรคฟันผุและโรคปริทันอักเสบ ซึ่งทั้งสองโรคเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้ เพียงใส่ใจดูแลสุขอนามัยช่องปาก ด้วยการแปรงฟันด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์อย่างน้อยวันละสองครั้ง ใช้ไหมขัดฟันหรือแปรงซอกฟันทำความสะอาดซอกฟัน นอกจากนี้การสูญเสียฟันอาจเกิดจากการมีอุบัติเหตุหกล้ม หรือการมีพฤติกรรมการใช้ฟันที่ไม่ถูกต้อง เช่นการเคี้ยวของแข็ง การใช้ฟันหน้าเปิดขวดน้ำอัดลม ซึ่งเสี่ยงทำให้ฟันแตก ฟันร้าว หากมีการสูญเสียเนื้อฟันมากจนไม่สามารถบูรณะฟันได้ ก็จำเป็นจะต้องถอนฟันซี่นั้นออกไปนะคะ หากสูญเสียฟันไปแล้ว ฟันที่เหลืออยู่อาจไม่สามารถใช้งานได้มีประสิทธิภาพดังเดิม ควรต้องใส่ฟันเทียมทดแทน เพื่อให้สามารถบดเคี้ยวอาหารได้ตามปกติ ป้องกันการล้มเอียงของฟันซี่ข้างเคียง หรือฟันบนที่ยื่นย้อยลงมานะคะ นอกจากนี้ยังช่วยให้สามารถออกเสียงพูดได้ตามปกติ รวมถึงช่วยแก้ไขปัญหาด้านบุคลิกภาพ ทำให้เกิดความมั่นใจในการยิ้มหรือหัวเราะ การสูญเสียฟันอาจทำให้กล้ามเนื้อใบหน้าหย่อนคล้อย ทำให้ดูแก่กว่าปกติ ซึ่งการใส่ฟันปลอมจะช่วยให้หน้าดูเต็มขึ้น ดูไม่แก่ง่ายนะคะ วัยทำงานมีเรื่องให้เครียดมากมาย อาจทำให้เกิดอาการหรือรอยโรคในช่องปากที่สัมพันธ์กับความเครียดได้ ตัวอย่างเช่น หนึ่ง กัดเค้นฟันและนอนกัดฟัน หลายคนเวลาเครียดมักจะเผลอกัดเค้นฟันโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่ตามมาของการกัดเค้นฟันก็คือฟันสึกหรือฟันแตก นอกจากนี้ยังส่งผลต่อข้อต่อขากรรไกรและกล้ามเนื้อบดเคี้ยวที่จะต้องรับแรงจากพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์นี้นะคะ ทำให้เกิดอาการเจ็บปวดบริเวณหน้าหู บริเวณแก้มไปจนถึงขมับได้ การเค้นฟันสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งขณะตื่นและก็ขณะนอนหลับ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่มีความเครียดมากๆค่ะ ในกรณีที่เค้นฟันขณะนอนหลับ หรือที่เรียกว่านอนกัดฟัน จะเป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่สามารถสังเกตได้จากการรู้สึกตึงๆ หน่วงๆ บริเวณใบหน้าหลังตื่นนอน หรืออาจมีคนทักว่าได้ยินเสียงกัดฟันกรอดๆ ขณะที่เรานอนหลับ การนอนกัดฟันต่างจากการกัดเค้นฟันตรงที่ไม่สามารถเตือนตัวเองตอนหลับให้เลิกกัดฟันได้ และไม่สามารถรักษาให้หายขาด แต่สิ่งที่ทำได้ก็คือหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่จะกระตุ้น เช่น ผ่อนคลายความเครียด หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในบางครั้งทันตแพทย์อาจแนะนำให้ทำเฝือกสบฟัน เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาฟันสึก ฟันแตก รวมไปถึงการเจ็บปวดของข้อต่อขากรรไกรด้วยค่ะ สอง การมีแผลร้อนในบ่อยๆ ปัจจัยเสี่ยงหนึ่งของการมีแผลร้อนในบ่อยๆ ก็คือความเครียด ลักษณะของแผลร้อนในคือเป็นแผลตื้น สีเหลืองหรือขาว ที่ล้อมรอบด้วยสีแดง โดยส่วนใหญ่แผลร้อนในจะสามารถหายได้เองภายในเวลา เจ็ดถึงสิบ วัน โดยสามารถบรรเทาอาการเจ็บปวดได้ โดยการบ้วนปากด้วยน้ำเกลืออุ่นๆ วันละ สองถึงสาม ครั้ง อาจอมน้ำแข็งหรือน้ำเย็น แต่หากแผลยังไม่หายภายใน สอง สัปดาห์ แนะนำให้ไปพบทันตแพทย์ เพื่อตรวจวินิจฉัยเพิ่มเติมนะคะ สาม มีตุ่มน้ำใสที่มุมปาก การมีตุ่มน้ำใสเป็นกลุ่มที่มุมปาก เป็นอาการของโรคเริม โดยโรคนี้มีสาเหตุมาจากการติดเชื้อเฮอร์ปีสซิมเพล็กไวรัส เมื่อร่างกายรับเชื้อนี้เข้ามาในครั้งแรก พบว่าร้อยละเก้าสิบเก้าจะไม่แสดงอาการ แต่เชื้อจะซ่อนตัวอยู่ที่เส้นประสาท คนส่วนใหญ่จึงไม่รู้ตัวว่าตัวเองมีเชื้อนี้อยู่ในร่างกายนะคะ แต่เมื่อเรามีภูมิคุ้มกันที่ลดลง พักผ่อนน้อย หรือมีความเครียด ก็จะทำให้เชื้อไวรัสกระตุ้นตัวเองกลับขึ้นมา แล้วเกิดอาการของโรคได้ ส่วนใหญ่จะมีอาการปวดปวดคันๆ เป็นอาการนำมาก่อน จากนั้นจะเกิดเป็นรอยแดง มีตุ่มน้ำใสเป็นกลุ่ม และตุ่มน้ำนี้แตกออก มีอาการตกสะเก็ด ซึ่งโดยมากจะสามารถหายได้เองภายในระยะเวลา เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ อย่างไรก็ตามโรคนี้ไม่ใช่โรคที่น่ารังเกียจนะคะ เพียงแต่จะต้องระวังการใช้สิ่งของร่วมกัน เนื่องจากในช่วงที่มีรอยโรคจะสามารถส่งต่อเชื้อไปสู่ผู้อื่นได้ จากการสัมผัสผิวโดยตรงค่ะ